สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นวันจันทร์นะคะ เราจะมาทำกิจกรรมสร้างสรรค์นะคะ เป็นการปั้นดินน้ำมันให้เป็นรูปร่างนะคะ วิธีการทำนะคะ ให้นักเรียนหยิบดินน้ำดินน้ำมันสีอะไรก็ได้ค่ะนะคะ ปั้นหยิบมานิดนึงนะคะ แล้วก็ปั้นให้เป็นรูปยาวๆเลยค่ะ นี่ เป็นเส้นแบบนี้ค่ะ เห็นไหมคะ อ่า kru nan หยิบดินน้ำมันเป็นสีอะไรคะลูก สีชมพูใช่ไหม วันนี้ kru nan จะมาทำเป็นรูปดอกไม้ค่ะ นะคะ ดอกไม้ก็ต้องมีเกสรกลมๆนะคะ แปะลงไปที่ใบงานเลยนะคะ โค้งๆแล้วแปะลงไปที่ใบงานเลยจ้ะ เด็กๆต้องปั้นเองนะคะ เพราะฝึกกล้ามเนื้อมือเนาะ นี่ อ่ะมีกิ่งหน่อย นี่ เป็นรูปดอกไม้หรือยังคะ เสร็จแล้วนะคะ ให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยเอา อ่า ช่วยแปะสติกเกอร์ใสนะคะ แปะทับลงไปเลยค่ะ เพื่อให้ดินน้ำมันอยู่ติดอยู่กับใบงานนะคะ นี่ เป็นแผ่นใสๆอย่างนี้นะคะ แปะลงไปเลยค่ะ กดลงไปนะคะ ให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยตรงนี้ได้นะคะ อ่า เสร็จแล้วนะคะ ให้ นี่ เป็นรูปดอกไม้หรือยังคะ ง่ายไหมคะเด็กๆ เด็กๆทำรูปอะไร ให้คุณพ่อคุณแม่ใช้ปากกาเมจิกเขียนตรงนี้ก็ได้นะคะ ว่าเป็นรูปอะไรนะคะ แล้วอย่าลืมให้คุณพ่อคุณแม่ เซ็นรายชื่อผู้ปกครองผู้สอนด้วยนะคะ และเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ บ๊ายบาย